สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ที่จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นี้นะคะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศอามน้อย รับหน้าที่เป็นพิธีกรหลักในครั้งนี้ค่ะ สำหรับกิจกรรมงานวันเด็กในปีนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีนะคะ ที่ทางรัฐบาลทั้งหน่วยงานภาครัฐ และก็ภาคเอกชนนะคะ ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมงานวันเด็กนี้นะคะ ซึ่งคำขวัญวันเด็กในปีนี้ก็คือ มีวินัยใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียนค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการ ให้เด็กๆ และก็เยาวชนนะคะ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาเล่าเรียนนะคะ และนำไปสู่ ประชาคมอาเซียนนั่นเองค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะดิฉันก็ได้ยืนอยู่บริเวณด้านหน้าของท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด นะคะ และนอกจากท่าท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ก็ยังมีการจัดกิจกรรมงานวันเด็กนะคะ ตามสถานที่ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์เชียงใหม่ อุทยานการค้ากาดสวนแก้วนะคะ รวมไปถึงสถาบันการศึกษาต่างๆนะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมงานวันเด็กนี้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เราไปติดตามชมภาพบรรยากาศบริเวณภายในท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด จากคุณสรุดาและคุณรุ่งอรุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณจุฑามาศ สวัสดีค่ะ ดิฉันสรุดานบุรี ตอนนี้นะคะ ดิฉันได้ยืนอยู่ที่ท่าอากาศยานกองบิน สี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งเป็นงานวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ และภายในงานตอนนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมที่จัดขึ้นมาอย่างคับคั่งนะคะ และมีผู้ปกครองนะคะ พาลูกๆหลานๆเด็กๆเข้ามาเที่ยวภายในงานกันอย่าง ครึกครื้นเลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรุ่งอรุณวงศารับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งบรรยากาศโดยรอบของดิฉันนะคะ ตอนนี้นะคะก็เอ่อมีพ่อแม่นะคะ ผู้ปกครองนะคะ พาลูกหลานเอ่อมาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในงานนะคะ ที่ข้างดิฉันนี่ก็คือเอ่อบริเวณลานจัดแสดงเอ่อเครื่องบินนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปถามน้องๆกันนะคะ ว่างานวันเด็กปีนี้ น้องๆเขารู้สึกประทับใจอะไรบ้างในงานวันเด็กของท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด กันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับเด็กที่มาเที่ยวในงานนะคะวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ความคิดเห็นของน้องๆกันนะคะว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับงานวันเด็กในวันนี้ค่ะ เอ่อสวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
แพมค่ะ
อ๋อชื่อน้องแพมเหรอคะมามาเที่ยวกับใครเอ่ยวันนี้
มาเที่ยวกับพ่อกับแม่
อ๋อมาเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นะคะวันเด็กปีนี้อยากได้อะไรเอ่ย
อยากให้ซันตาคลอสมา
อยากให้อยากให้ซันตาคลอสมาค่ะสนุกไหมคะมาเที่ยวงานที่กองบินสี่สิบเอ็ดรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่เพราะว่าคนเยอะอะ แต่ก่อนที่หนูไปเล่นเกมแล้วคนเยอะอะ หนูโยนเป้ามันมันไม่เข้า
อ๋อหนูโยนเป้าแล้วมันไม่เข้าก็เลยไม่สนุกเหรอคะ อ๋อแดดมันร้อนไหม
แดดร้อนใส่หมวก
อ๋อแดดร้อนเนาะชื่ออะไรคะ
น้องซัมครับ
อ๋อชื่อน้องซัมนะคะมาเที่ยวงานวันเด็กกับใครเอ่ย
กับคุณพ่อกับคุณแม่
กับคุณพ่อกับคุณแม่นะคะวันเด็กปีนี้น้องซัมอยากได้ของขวัญอะไรคะ
หุ่นยนต์
อ๋ออยากได้หุ่นยนต์นะคะโตขึ้นอยากเป็นอะไรเอ่ย
ทหาร
โตขึ้นอยากเป็นทหารนะคะสนุกไหมมาเที่ยวงานวันนี้
สนุก
ค่ะสนุกค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณสรุดาแล้วก็คุณรุ่งอรุณนะคะที่ได้รายงานสดมาจากบริเวณท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะเราไปติดตามชมภาพบรรยากาศที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะว่าเขามีการจัดกิจกรรมอะไรบ้างจากคุณนงนุชนินศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณจุฑามาศค่ะ และตอนนี้ก็อยู่กับดิฉัน นางสาวนงนุชนินศรีค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบรรยากาศของงานวันเด็กที่สวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะก็ยังเน้นให้เด็กทำดีค่ะ ซึ่งคำขวัญปีนี้ก็คือ มีวินัยใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียนค่ะ งานวันเด็กปีนี้นะคะ ก็ยังเน้นให้ของกับเด็กมากมายนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มีผู้คนมาที่สวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่มากมายค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้า ก็ขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขังคอระฆังข้างฟ้าง องูใจกล้าจอจานใจดี ชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี ตอโต้รามทีตากา อคู่กัน ยอหญิงโสภาดอชดาสวม
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศความสนุกสนานในงานวันเด็กแห่งชาติที่สวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กลับไปที่ห้องส่งคุณจุฑามาศเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณนงนุชนินศรีเป็นอย่างมากนะคะ ที่รายงานสดมาจากสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ ซึ่งสวนสัตว์เชียงใหม่นี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่จัดงานวันเด็กนะคะ และเด็กๆให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ จะสังเกตได้จากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต่างก็จะพาลูกๆนะคะ มาเที่ยวดูสัตว์ต่างๆ แล้วก็มาร่วมกิจกรรมงานวันเด็กที่ทางสวนสัตว์ได้จัดขึ้นค่ะ นับว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจเป็นอย่างมากเลยนะคะและในลำดับต่อไปนะคะ เราไปติดตามชมภาพบรรยากาศที่อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว จากคุณธารณลินและคุณทัศนีค่ะ
ขอขอบคุณคุณจุธามากครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ลานอเนกประสงค์ อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว ซึ่งก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ได้จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้น ภายในงานในปีนี้นั้น ทางอุทยานการค้ากาดสวนแก้ว ได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในธีมของมหัศจรรย์แห่งสายรุ้ง ซึ่งได้จำลองสถานที่เป็นโลกแห่งจินตนาการสีรุ้ง ภายในงานนอกจากจะมีโชว์ เต้นและการแสดงจากน้องๆสถาบันต่างๆ ยังมีซุ้มเกมมากมาย และแจกของรางวัลให้กับเด็กที่มาร่วมงานทำให้อุทยานการค้ากาดสวนแก้วเป็นอีกสถานที่หนึ่ง ที่ได้รับความนิยมและมีผู้ปกครองพาบุตรหลานมาเที่ยวชมงานกันอย่างคับคั่ง ตอนนี้เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของน้องๆและผู้ปกครองที่มาเที่ยวชมในงานจากคุณทัศนีเลยครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเรามาสัมภาษณ์น้องๆที่มาร่วมในกิจกรรมวันนี้กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนกันคะลูก
มาจากบ้านตาดาวค่ะ
อ่า ใครวันนี้ใครพามา วันนี้ใครพาหนูมาบ้าง
คุณครูคุณครูกระต่ายค่ะ
คุณครูอะไรนะคะ
คุณครูกระต่าย
มาจากโรงเรียนอะไรนะ
บ้านตาดาว
ว้าวบ้านตาดาวจากโรงเรียนไหนเนี่ย จากโรงเรียนไหนคะ
ผู้ที่โสภณ
ที่โสพลวันนี้หนูมาร่วมกิจกรรมอะไรบ้างคะ
วันเด็กค่ะ
วันเด็กได้เล่นเกมอะไรไปบ้าง
ได้เล่นเกมเก็บชมพู่เก็บชม
เก็บจมูก
หั่นสับปะรดหั่นสับปะร
อ่านสับปะ รด
ดเจ็ดสี
โอ้เขาทำเจ็ดสีมีอะไรอีกวาดรูปไหม
ไม่ได้ว่า
ไม่ได้วาดระบายสี
สี
อ่ะพี่พี่ขอถามหน่อยโตขึ้นหนูหนูอยากเป็นอะไรกันคะ
ทำอาหาร คุณหมอ
เป็นคุณหมอกันหมดเลยเหรอคะเป็นกันหมดไหมอยากเป็นคุณหมอไหม
ค่ะ อยาก
อ่า แล้วของขวัญในปีนี้หนูอยากได้อะไรบ้างคะ
อยากได้อยากได้อุปกรณ์อุปกรณ์เครื่องเขียน
อุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์เครื่องเขียน
อุปกรณ์การเรียน
อยากได้อุปกรณ์กีฬาไหมลูก
อยากค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงจิตอาภาจันตะอินค่ะชื่อได้ว่าน้องโฟค่ะ
น้องอะไรนะคะ
น้องโฟค่ะ
น้องโฟแหมน้องมาอ่าร่วมกิจกรรมนี้ตั้งแต่กี่โมงแล้วเอ่ย
แปดโมง
ตั้งแต่แปดโมงเลยเหรอคะ มาเล่นอะไรบ้างคะ
มาเล่นของเล่นค่ะมาเล่นสไลเดอร์แล้วก็มาเล่น
สไลเดอร์บ้านผีสิง
บ้านผีสิง
มีบ้านผีสิงด้วยเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพี่ขอถามอีกอย่างหนึ่งน้องโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
โอ้อยากเป็นแอร์โฮสเตสแล้วของขวัญปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษคะปีใหม่
อยากได้ของเล่นเป็นเจ้าหญิงตุ๊กตาค่ะ
อ๋ออยากได้เป็นเจ้าหญิงนะคะอยากขอให้น้องได้ตามสมหวังนะคะ
ขอขอบคุณคุณธารณลินและคุณทัศนีนะคะ ที่รายงานสดมาจากอุทยานการค้ากาดสวนแก้วค่ะ ซึ่งอุทยานการค้ากาดสวนแก้วนี้นะคะ ก็มีเด็กๆเข้ามาร่วมกิจกรรมกันอย่างคับคั่งนะคะ โดยที่เด็กๆก็จะมาร่วมแสดงร่วมโชว์ความสามารถพิเศษบนเวทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดร้องเพลงนะคะ การเต้นประกอบเพลงนะคะ แล้วก็มาแสดงโชว์ความสามารถอื่นๆอีกมากมายค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการสร้างความกล้าแสดงออกให้กับเด็กๆนะคะ และอีกสักครู่นะคะ เราจะไปติดตามชมภาพบรรยากาศ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จากคุณรุ่งทิวาจันบานค่ะ ว่าจะคับคั่งแค่ไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งทิวาจันบานนะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันก็ขอลดอายุตัวเองลงนิดนึงค่ะ เพราะว่าเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาตินะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ และจุดที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือบริเวณของ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ เป็นงานวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานนะคะ ก็จะมีซุ้มต่างๆมากมาย อาทิเช่น ซุ้มอาชีพสร้างสรรค์กับวันเด็กหรรษานะคะ ซุ้มบ้านขนม ซึ่งซุ้มต่างๆ น้องๆ สามารถเข้าร่วมสนุกเพื่อชิงรางวัลนะคะนำของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านไปได้ค่ะ
กาจอจานใจดี ชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี ตอโต้รามทีเจ้ากาเจอคู่กัน ยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลัน ตอปะตักขุนหันทอทานเข้ามาเรา
และเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องอีกสองคนนะคะซึ่งเป็นฝาแฝดค่ะอยากจะถามว่าน้องชื่ออะไรคะ
มาได้ลูกเอาเลยเอาเลยเวทียกให้หนูเลยวันนี้ทั้งวัน แล้วยกไปแล้วจะได้ที่ไหนอ่ะ
น้องปอค่ะน้องล่ะคะน้องปิ่น
มันเป็นไผ่อู้อ่ะ
พี่อยากจะถามว่าโตขึ้นน้องอยากเป็นอะไรคะ
หมอ
เป็นหมอแล้วน้องล่ะคะ
อ่าพร้อมแล้วนะครับเครื่องเสียงพร้อมแล้วนะครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะได้ช่วยคน
ลำโพงดังข้างเดียวพอนะ
ช่วยคนนะคะ อยากจะช่วยคนค่ะ
ขอเสียงปรบมือครับ
แล้วก็อยากจะถามน้องว่า
ในชุดการแสดงจากน้องๆโรงเรียนอนุบาลสถาพรครับ
ของขวัญวันเด็กน้องอยากได้อะไรคะ
อยากได้ขนม
อยากได้ขนม น้องล่ะคะ ของขวัญวันเด็กอยากได้อะไรคะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา ค่ะ และนี่ก็เป็นของขวัญที่น้องๆอยากได้ในงานวันเด็กนะคะ
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไปลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงา สอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ พ่อเราจุฬาท่าพยอง ออ่างเนืองนอง อนกฮูกตาโต
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือภาพบรรยากาศของงานวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ได้จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นี้นะคะ ซึ่งเต็มไปด้วยความคึกคัก ความสนุกสนาน และเสียงหัวเราะของเด็กๆที่มาร่วมในงานนี้ด้วยค่ะ และเด็กๆทุกคนนะคะ ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากที่จะให้มีการจัดกิจกรรมงานวันเด็กแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆทุกๆปีนะคะ และซึ่งวันนี้ดิฉันและก็ทีมงานก็ต้องขอขอบคุณทางกองบิน สี่สิบเอ็ด นะคะ สวนสัตว์เชียงใหม่ อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในครั้งนี้นะคะ และในวันนี้ดิฉันก็ต้องขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ ไม่ดื้อไม่ซน ตั้งใจเรียนหนังสือ และขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันและทีมงานก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน